โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกบวกรีวิวแอดออน Batman นะฮะ ก็แอดออนนี้มันจะเพิ่ม พวกชุดมาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะฮะแต่ ของผมมาเหมือนจะลงผิดเวอร์ชันนะฮะมันก็เลยทำให้บั๊กนะฮะ โอเคก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้ามันชุดมันบั๊กนะฮะโอเค ก็มาดูของกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง ก็อย่างแรกนะฮะก็จะอยู่ที่ spawn นะฮะ spawn มันก็จะเป็น spawn พวกโจ๊กเกอร์นะฮะนี่มี3เวอร์ชันเลยนะฮะ spawn โอเคมาดูอันแรกครับเป็นโจ๊กเกอร์ ล่าสุดเลยนะฮะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะโจ๊กเกอร์โอเคนี่ก็จะประมาณนี้ฮะ ผมจำชื่อคนแสดงไม่ได้นะ โอเคต่อไปก็จะเป็น อันนี้ผมไม่รู้จักนะริกหรือเปล่า ริก อันนี้ผมไม่รู้จักนะฮะโอเคเฮ้ยแต่เราสามารถ trade ได้นะ อ๋อโรบินนะฮะ ถ้าเราเอาเอเมโลมามันก็จะสามารถแลกเป็น ชุดโรบินได้ครับปี 1966 นะฮะ โอเคต่อไปก็ เป็นอัลเฟรดนะฮะก็คน รับใช้ของบรูซเวย์นนะฮะหรือแบทแมนนั่นแหละ โอเคฮะเราสามารถ trade ได้นะฮะ เราก็จะได้เป็นชุดแบทแมนปี 1966 มานะ โอเคต่อไปก็เป็น โจ๊กเกอร์ครับเวอร์ชันของจาเน็ตเลโต้นะฮะนี่ จาเน็ตเลโต้ เฮ้ยแต่ผมว่ามันเท่นะดูดิ จาเน็ตเลโต้เป็นโจ๊กเกอร์ที่หล่อที่สุดนะฮะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ต่อไปเป็น โจ๊กเกอร์ในตำนานนะที่ผมชอบที่สุดแล้วฮะโจ๊กเกอร์เวอร์ชันนี้สนุกมากนะ ภาค The Dark Knight ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะโจ๊กเกอร์เวอร์ชันนี้ เฮ้ยเดินหนีผมจะให้ดูหน้าหน่อยนี่ประมาณนี้ฮะ เป็นภาคที่สนุกที่สุดผมคิดว่านะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ spawn นะฮะโอเคครับต่อไปก็จะมารีวิวที่ชุดเกราะนะฮะ ชุดเกราะเราต้องเสกนะฮะวิธีเสกก็ให้พิมพ์ตามผมนะฮะ นี่ฮะเหมือนเดิมเลยทับ ฟังก์ชันนะฮะ ฟังก์ชันแล้วก็ซุยหรือเปล่าครับ SUITS มันอ่านว่าอะไรไม่รู้นะ ซุสหรือเปล่า
U.
นี่ฮะ นี่มันก็จะมี ขึ้นมาเนี่ยนี่อ่ะเต็มเลยฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นทีละชุดเลยนะโอเคผมปรับมุมมองแป๊บนึง โอเคครับชุดแรกก็จะเป็นแบทแมนในปี 1966 นะฮะ โอเคลองใส่ดู ปึ๊บก็จะบั๊กนะฮะ ผมเสียดายมากเลยมันบั๊กอ่ะผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันต้อง ลงในเวอร์ชั่น ที่เท่าไหร่นะฮะ ก็ที่ผมเล่นอยู่ก็เป็น 1.16.50 นะฮะ โอ้ย ก็ไม่รู้ว่าเล่นในเวอร์ชันไหนครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นแบทแมนปี 1989 นะครับ ปึ๊บ นี่เวอร์ชันนี้ก็ จะเป็นคลาสสิกแล้วแหละ นี่ฮะ จะประมาณนี้ฮะ ตาสัญลักษณ์แบทแมนก็จะเป็นสีเหลืองนะ นี่ชุดก็สีดำแบบนี้เลย ความสามารถก็วิ่งเร็วก็จัมป์ แล้วก็มีฮิวเลือดนะฮะ ก็จะประมาณนี้ โอเค ต่อไปเป็นแบทแมนภาค The Dark Knight นะฮะ ปึ๊บ ก็บั๊กอีกเหมือนเดิมนะฮะ ก็เสียดายมากเลย อยากเห็นชุดจัง โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น แบทแมน BVS นี่ไม่รู้ว่าภาคไหนนะ ปึ๊บ เฮ้ย นี่ก็เท่อยู่นะ ดูดิ ก็จะชุดก็จะเป็นสีเทาๆนะ แล้วก็ตัดด้วยดำนะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย ประมาณนี้ฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ เท่นะ ต่อไปนะเป็นแบทแมน แบทแมนคือเวอร์ชัน ชุดเกราะหรือเปล่า เป็นชุดเกราะแบทแมนในภาค แบทแมนปะทะซูเปอร์แมนนะ น่าจะใช่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นชุดเกราะ หรือเปล่านะ น่าใช่แหละ นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ เท่อยู่นะ ต่อไปนะเป็นแบทแมนปีล่าสุดนะครับ 2021 ที่จะออกมานะฮะ อ้าวโห บั๊กอีกแล้ว ผมก็เสียดายนะฮะ โอ้เสียดายพลาดเลยฮะ ต่อไปนะ ก็ ไปดูส่วนของ โรบินบ้างดีกว่าครับ โอเคครับ ก็มาดูโรบินตัวแรกนะฮะ ก็จะเป็น ไนท์ทวินนะครับ หรือเปล่านะ ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ ลองใส่ดูนะฮะ ปึ๊บก็ โอ้โห บั๊กอีกแล้ว มันจะบั๊กเยอะไปถึงไหนเนี่ย โอ้โคตรเสียดายเลยที่เป็นบั๊กนะ โอเค ต่อไปนะเป็นโรบิน The Dark โอ้โห บั๊กอีกแล้วนะฮะ โอ้โห มันจะบั๊กเยอะมากเลย ไอ้ตอนนี้ อยากรู้ว่ามันต้องลงเวอร์ชันไหนฮะ ก็ สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะ ต่อไปเป็นโรบิน อะไรอ่านว่าอะไร ดาเมียน อะไรสักอย่างนะฮะ โอเค ลองใส่ดู ก็บั๊กอีกเหมือน ตามเคยนะ โอ้ บั๊กเยอะไปไหนนะ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น โรบิน ทีน ไททันโก อะไรสักอย่างนะ โอเค ลองใส่ดูนะ ปึ๊บ นี่ เหมือนจะเป็นโรบินมาจาก การ์ตูนหรือเปล่านะ การ์ตูนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ก็น่าจะใช่แหละ มาจากการ์ตูนหรือเปล่า เนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าเท่อยู่นะ นี่ ต่อไปนะเป็น Nightwing นี่ละ ปึ๊บ เอ้ย เป็นชุดเกราะนะฮะ อารมณ์คล้ายๆแบบแบทแมนอะ แต่ว่า เอ้ย ชุดเกราะเท่มากเลยดูดิ ผมชอบนะฮะ ว่าเท่แบท เอ้ย เวอร์ชันเนี้ย ต่อไปครับเป็นโรบิน 1966 นะฮะ อันนี้เวอร์ชันน่าจะคลาสสิกแล้วนะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้ฮะ โรบิน ก็ถือว่าใช้ได้นะ นี่ นี่ฮะความสามารถก็จะเป็น speed แล้วก็ jump นะครับ กระโดดแหละ ต่อไปเป็น Red Hood นะฮะ ปึ้ม <laughs> Red Hood นี่ผมไม่รู้จักนะว่าเขาคือใครนะฮะ ก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ โอเค ก็จะประมาณฮะนี่ครับ Red Hood โอเคครับ ต่อไปนะฮะเป็นโรบิน อ๋อ อันนี้โรบินคลาสสิกนะฮะของจริงนะ ปุ๊บ โอ้ bug อีกแล้วนะฮะ โอ้ เสียดายมากฮะ โอ้ หลายชุดก็อยากเห็นนะ แต่ว่ามัน bug อ่ะ เออ ผมไม่แน่ใจนะว่าลงเวอร์ชันไหน โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ แอดออน Batman นะฮะ ก็ใครที่ชอบแอดออน Batman ก็สามารถโหลดไปเล่นได้ที่ใต้ลิงก์ description เลยนะฮะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะฮะ